สวัสดีครับ วันนี้รายการ Dharma Drama ก็จะขอเสนอเรื่อง เกี่ยวกับปัญหาหนึ่งในการทำสมาธินะครับ ก็คือ ทำสมาธิดูลมแล้วลมหยุด จะเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ การเจริญสมาธิภาวนา ด้วยการสังเกตตามลมหายใจ เป็นวิธีหนึ่งที่นิยมทำกันมากนะครับ เพราะว่าทำได้ง่าย ทำได้ทุกเวลา แล้วก็ไม่ต้องการอุปกรณ์ใดๆ เพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ การสังเกตลมหายใจด้วยตัวเองนะครับ ก็มีหลากหลายแบบ เช่น การสังเกตว่าลมหายใจสั้นยาวแรงหรือค่อย ตามความเป็นจริงนะครับ หรือว่าหลายคนก็จะใช้วิธีสังเกตลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ หลายคนก็จะมีคำบริกรรมด้วย ก็สามารถทำได้ การเฝ้าดูลมหายใจ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดี ที่จะช่วยให้นำจิต สู่ความสงบได้ โดยเฉพาะ เมื่อเราทำถึงจุดที่เราสามารถสัมผัส กับลม แบบต่างๆ ซึ่งก็จะมี ลมหยาบ คือลมทั่วไปที่เราหายใจ นะครับ ลมละเอียด ลมปราณีต ลมสุขุม ทีนี้จะมี อยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่ผู้ปฏิบัติ จะพบเจอ กันค่อนข้างมากก็คือ เมื่อทำถึงจุดหนึ่ง จะเกิดการที่ลมหายใจ ปกติหรือลมหยาบเนี่ยเกิดหายไป คือลมที่วิ่งผ่าน ช่องจมูกเราเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้สึกได้ ไม่สามารถที่จะสัมผัส กับแรงของลม ที่วิ่งผ่านช่องจมูกได้ คือเหมือนกับลมหายไปเลยนะครับ กับว่าเราไม่มีลมหายใจเลย ซึ่งหลายคนเจอสภาพนี้ แล้วก็เกิดอาการ งงนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมจึงเกิด เหตุการณ์เช่นนี้ได้ แต่เป็นปกตินะครับ ที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น หลายคน ก็จะตกใจนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ เกรงว่าจะมีอันตรายกับร่างกายหรือไม่เกิดความสงสัย อย่างมาก นะครับ ซึ่งนอกจากเรื่องลมหยุดเนี่ยหลายครั้งยังมาพร้อมกับสภาวะที่ ประหลาด คือประหลาดนี่หมายถึงว่าเราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ คือมีกระแส เหมือนกับเป็นพลังหรือกระแสอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราสามารถสัมผัสรูปทรงได้ด้วยว่าเป็นทรงระนาบ ตัดขวางร่างกายนะครับ ตามภาพที่เห็นนี่ แล้วค่อยๆลอยตัวขึ้นสูงสู่ด้านบนช้าๆ หลายคนจะรู้สึกอย่างชัดเจน แล้วก็ รู้สึกจะ ตื่นตกใจกับสิ่งนี้มากๆนะครับจนทำให้หยุดการปฏิบัติทันทีเลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน เราก็จะเกิดความกลัวนะครับเพราะว่า เรามีความคิด มีความรับรู้ฝังหัวมาก่อนว่า ลมที่เราหายใจเนี่ยนำออกซิเจน โอ ทู เนี่ยนะครับ มาเลี้ยงร่างกาย ร่างกายขาด โอ ทู ไม่ได้ถ้าลมไม่มีร่างกายก็จะไม่ได้รับ โอ ทู ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่ ร่างกายจะต้องรับเพื่อให้มีชีวิต แล้วก็เพื่อให้ร่างกายทำงานต่อไปได้ ซึ่งก็อดที่จะคิดไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเราก็มีความรู้มีความเชื่อ มาอย่างนั้น มาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่เด็ก ใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือสภาวะที่ แสดงถึงความก้าวหน้า ในการปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนา นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญของกระบวนการฝึกด้วยคือการฝึกด้วย การดูลมเนี่ย จะมีลมละเอียดด้วยนะครับลมละเอียดคือลมที่ ลักษณะเป็นพลังงานที่ละเอียดกว่าลมหยาบ ที่นำออกซิเจนเข้ามาให้เรานะครับ ซึ่ง ที่บอกว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเพราะว่ามันจะแปลว่า คุณสามารถ ที่จะได้รับลมละเอียด หรือลมปราณโดยตรงได้เลย คือสามารถเหมือนกับชาร์จพลัง เข้าร่างกายโดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งทำให้ลมหยุดเพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ลมอีกแล้วณสภาวะนั้น นะครับ อธิบายเพิ่มเติมก็คือสามารถรับพลังจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านการถ่ายเทจากตัวกลาง เช่นลมน้ำหรืออาหาร ชั่วขณะหนึ่ง ชั่วระยะเวลาหนึ่งที่เราอยู่ในสมาธิ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็อยากจะให้พอเราเจอสภาพนี้นะครับ จงทำใจให้ว่าง แล้วก็เฝ้าดูปรากฏการณ์อันนี้ ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็อยากจะให้ปล่อยวางความกลัวมโนภาพจากความรู้เดิม คือเราเจอปุ๊บ เขาเรียกว่าเราจะมีสัญญาขึ้นมานะฮะ คือหมายถึงว่าความจำได้หมายรู้ว่าเรารับรู้มาก่อนว่าเราขาดอากาศไม่ได้ ขาดออกซิเจนไม่ได้ อันนี้แหละก็คือเป็นสัญญาที่จะวิ่งเข้ามาทันที ทำให้เราเกิดความกลัว สัญญาที่ว่าก็คือคนเราขาดอากาศต้องเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราเฝ้ามองด้วยใจที่เป็นอุเบกขาสักพัก ใจที่เป็นอุเบกขาก็คือเราปราศจากสัญญาความรู้เดิมที่เราได้ศึกษามาหรือรับรู้มานะครับ ก็คือที่ ที่ว่าเราขาดออกซิเจนไม่ได้ ขาดลมไม่ได้นะครับ แล้วก็ดูเฉยๆด้วยอุเบกขาอุเบกขาจริงๆนี่แปลว่าความไม่หวั่นไหวนะฮะ ความไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ไม่มีอคติ ไม่มีมโนภาพในใจ สักพักเราก็จะพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเหมือนกับที่เรากลัวไปก่อน เกิดขึ้นเลย เพราะว่าเราตกใจไปก่อนเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ตกใจหรือหยุดตกใจได้เนี่ย เราจะพบว่าร่างกายก็เป็นปกติดี ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีอาการที่เหมือนกับว่าจะขาดอากาศอย่างที่เราคิดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ข้ามได้ยากมาก เพราะว่าทุกคนตกใจปุ๊บหยุดทันที ก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ อันนี้ก็จะให้เข้าใจว่าตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย ก็จะมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งถ้าเราเฝ้าดูด้วยใจที่เป็นอุเบกขา เราจะพบว่า ร่างกายก็ยังทรงอยู่ได้อย่างสบายนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็มีความรู้สึกเบาสบายขึ้นด้วย เป็นความเบาสบายเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากเฝ้าดูสักพักหนึ่ง ขอเพียงเราแค่วางความกลัวลงเท่านั้นนะครับ ความกลัวก็เป็นความกลัวที่เกิดจาก สัญญา หรือมโนภาพ หรือสิ่งที่เรารับรู้มา นั่นเองนะครับ ซึ่งหากเราเฝ้ามองต่อไปอีก ก็จะเห็นด้วยใจนะครับ ว่า มีกระแสพลังไหลแทรกไปตามช่องทางต่างๆของร่างกาย ซึ่ง อันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายท่านก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่า ถ้าหลายท่านเห็นก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้เลย ที่มันจะไหลไปตาม แนวเส้นประสาท หรือจะเป็นเส้น ช่องทางพิเศษ ของพลัง ชีวิตนะครับ ซึ่งอันนี้ในโยคะนี่มีกล่าวถึงนะฮะ ในโยคะนี่เรียกว่านาที ก็คือ เส้นทางเดินของพลังชีวิต ในทิเบต ก็มีคำนี้ด้วย แต่ว่าเพี้ยนไปเป็นนาทิ นะครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจะไม่เห็นทุกคน แต่ถ้าใครเห็นก็จะพบว่าเป็น ความมหัศจรรย์ของร่างกาย ที่น่า ทึ่งทีเดียว นะครับ ลักษณะ ของกระแสนี้นะครับ จะไหลช้าๆอย่างนุ่มนวล อ่อนโยน คือไหลเอื่อยๆเหมือนสายน้ำที่ ค่อยๆเคลื่อน ตัวไป นะครับ แล้วก็แทรกเข้าสู่ช่อง ที่เป็นแนวเส้นต่างๆของร่างกาย ซึ่งอันนี้ อาจจะเป็นช่องทางพิเศษหรืออาจจะเป็นเส้นประสาทนะครับ มีแนวโน้มที่ว่า จะเป็นเส้นประสาท อย่างมาก ทีนี้กระแสนี้ไหลเพียงที่ใดนะครับ ตรงที่ มี ความบกพร่องของร่างกายหรือมีพยาธิสภาพอยู่ ก็จะเกิดอาการปวดแบบเสียวตึงเป็นแนวเส้น บางทีก็เป็นจุดบางทีก็เป็นก้อนนะครับ แต่ไม่เจ็บแสบนะครับเราจะไม่รู้สึกว่ามันคืออาการเจ็บ ของบาดแผล เป็นความตึงของกล้ามเนื้อมากกว่านะครับ ก็จะ อยู่ตรงนั้นพักหนึ่งลองสังเกตสักพักหนึ่ง แต่ว่าก็ อันนี้ย้ำทีว่าอย่าไปเพ่งนะครับ คือเฝ้าดูเฉยๆก็อย่าไปจดจ่อใจเข้าไป จากนั้นนะครับ เส้นแนว ที่ปวดตึงเนี่ยก็จะค่อยๆคลายออกอย่างช้าๆเราจะเห็นการคลายออกของเขาเลย บางทีก็มีเสียงด้วยนะครับ คล้ายๆกับว่าถ้าเขา หดตัวแข็งเกร็งมานาน บางอันนี่หดออกอย่างทันที จะมีเสียงเหมือนกับลั่นออกมาด้วย หรือว่าเสียงเบาๆในร่างกาย นะครับมันก็ถูกปลดออกมา แล้วก็อาจจะเกิด ความชุ่มฉ่ำคือเราจะเหมือนกับรู้สึกว่าตรงนั้นทีแรกมันแห้งผาก นะฮะ ก็จะเกิดความอ่อนนุ่ม ชุ่มฉ่ำเหมือนกับมีน้ำ พรมเข้าไป หรือแทรกเข้าไปที่บริเวณนั้น ซึ่ง เมื่อไหลไปตามส่วนต่างของร่างกายอาจจะไหลไปทีละส่วนหรือหลายส่วนพร้อมกัน ก็ลองใช้ ใจที่เป็นอุเบกขา เฝ้าดูนะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าอย่าไปเพ่งนะครับ ให้เฝ้าดูเฉยๆโดยไม่เกิด ความกลัวไม่เกิด ความอยากให้สำเร็จเร็วๆ นะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอุเบกขานะครับ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับเราจะพบว่าร่างกายเหมือนกับได้ พลังงานหล่อเลี้ยงก็จะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้น พอสมควรทีเดียว ซึ่งตรงนี้อาจจะการไหลไปเนี่ย เราจะเฝ้าดูเป็นส่วนๆเมื่อส่วนนั้นดีขึ้นแล้วก็จะไปเฝ้าดูส่วนอื่นหรือบางทีก็จะ มีหลายกระแสเกิดขึ้น พร้อมกันอย่างน้อย สองสายก็เป็นไปได้ ครับ แล้วก็เราจะรู้สึกว่าร่างกายที่ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย เรารู้สึกหนัก ทำอะไรก็รู้สึกมันตื้อๆหนักๆก็จะเบาขึ้นเบาสบาย จิตเองก็มีกำลังนะครับจากจิตที่ นิ่งๆแน่นๆ ตื้อๆก็จะรู้สึกว่าจิตเกิดมีกำลังขึ้นมามีเกิดมี สติขึ้นมาตื่นขึ้นมา สมองก็แจ่มใสไปด้วย ซึ่งทั้งร่างกายทั้งจิตสมองเมื่อตื่นนะครับก็จะทำให้มีสติตั้งมั่น ขึ้นเป็นอย่างมาก นะครับ มากกว่าในชีวิตประจำวันอย่างมากทีเดียวเราก็จะรู้สึกว่า มันปลอดโปร่งโล่งใจ มีความเบาสบาย อย่างมาก นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะขณะเจริญสมาธิ ภาวนาเนี่ย ควรจะตั้งอยู่ในเบกขาคือใจเนี่ยเป็นเบกขาคืออย่าไป คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อย่าไปพยายาม วิเคราะห์ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายอย่าพยายามคิดนะครับ แล้วก็ ถ้าเจออะไรที่เราไม่คุ้นเคยก็อย่าหวั่นไหวตระหนกตกใจ ต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นอาการที่ลมหยุดหรือว่ามี ระนาบกระแสวิ่งขึ้นข้างบนเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคน นะครับ คือกระแสที่วิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็น ของเหลวในร่างกาย คือมันเหมือนกับมันต้านแรงโน้มถ่วงได้สามารถลอยตัวได้ซึ่งลักษณะนี้จะพบใน อวัยวะต่างๆด้วยก็จะรู้สึกว่า เหมือนกับมันยกตัวแล้วทรงตัวอยู่ได้ ก็เป็นสิ่งที่ น่าประหลาดใจเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำได้เนี่ยถือว่าเป็นเป็น ก้าวย่างที่สำคัญควรจะจำอารมณ์นี้ให้ได้อารมณ์ที่ทำให้เข้าถึงสภาวะนี้นะครับ แล้วก็ฝึกฝนอีกหลายครั้ง ให้ชำนาญ ฝึกเข้าบ่อยๆแล้วก็ จะจำอารมณ์นี้ได้ ดีขึ้นดีขึ้นเมื่อเราจำนี้ได้แม่นยำเนี่ยก็จะเข้าได้เร็วมากนะครับ ก็จะทำให้เกิดความก้าวหน้าในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ติดอยู่ที่เดิม แล้วก็ ทำให้ ทั้งจิตใจร่างกาย ได้รับการหล่อเลี้ยง ให้แข็งแรงขึ้นนะครับกายก็แข็งแรงขึ้นเบาสบายขึ้น จิตก็ปลอดโปร่ง สมองก็แจ่มใส มีสติตั้งมั่นในการพิจารณาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่อง ปัญหาต่างๆที่เราจะแก้ไขได้ค่อนข้างดี กว่าเดิมมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบ ถึงจุดสำคัญที่ทำให้ ผู้ปฏิบัติมักจะถอยหลังทันทีนะครับซึ่งก็น่าเสียดายมาก ก็เลยอยากจะ มาพูดให้ฟังตรงนี้ว่าที่จริงเป็นจุดที่ ควรจะเดินหน้านะครับแล้วก็ไม่ควรจะกลัวไม่มีอันตรายอะไร นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันต่อนะครับสวัสดีครับ